สวัสดีครับเพื่อนๆนักลงทุนนะครับช่วงนี้ตลาดหุ้นไม่ค่อยดีนะเดี๋ยวนะ คือความกระตือรือร้นในการดูหุ้นผมมันน้อยลงไปเยอะนะซึ่งอาจจะเป็นจุด bottom ก็ได้นะเพราะว่าผมปรับพอร์ตไปเรียบร้อยแล้วนะ ก็อย่างที่ผมโชว์พอร์ตไปเนาะเมื่อคลิปที่ผ่านๆมาก็คือผมถือหุ้นน้อยลงนะ ถือหุ้นน้อยลงไปพอสมควรนะครับตอนนี้เหลือหุ้นอยู่ไม่ถึง 60% นะครับนอกนั้นก็จะเป็นสินทรัพย์ประเภทอื่น อยากรู้ว่ามีอะไรบ้างก็ไปดูคลิปเก่าได้นะแล้วผมก็มีความขยันมากขึ้นขยันในการทำคลิปมากขึ้นเพราะมีเวลามากขึ้นบางทีผมดูหุ้นดูอะไรแล้วผมก็ เรียกว่าอะไร ไม่เบื่อละขี้เกียจที่จะมาทำคลิปนะก็เลยอาจจะช่วงมีบางช่วงคลิปมันหายไปบ้างอะไรบ้างแต่ตอนนี้ผม เรียกว่าเบื่อดูหุ้นดีกว่า <laughs> มาทำคลิปเพื่อที่จะกระตุ้นเพื่อนๆนะให้เก็บเงินให้ปลดหนี้ปลดสินนะแต่ก่อนที่จะเข้าเนื้อหานะครับ เปลี่ยนชีวิตการลงทุนแนว Via Habit เป็นหนังสือที่ผมเขียนเองนะ ถ้าสนใจก็เข้าไปดูได้ตามร้านหนังสือไปสอบถามพนักงานก็ได้ถ้าไม่เจอก็ หาซื้อออนไลน์ได้ ซีเอ็ด ออนไลน์พิมพ์คำว่านายแว่นลงทุนนะครับหนังสือนะ พิมพ์จาก Google เลยก็ได้นะครับแล้วก็จะเจอนะ สั่งซื้อได้เลยนะครับแต่ไม่ต้องมาซื้อกับผมนะ ซื้อผ่านทาง ซีเอ็ด ออนไลน์นายอินออนไลน์อะไรก็ตามแต่หรือตามร้านหนังสือนะครับ หรือว่าอยากสนับสนุนกันก็เลี้ยงกาแฟกันเช่นเคยนะ เดือนละ50 บาทผมจะทำคลิปพิเศษให้ผมช่วงนี้ขยันทำคลิปนะ <laughs> นะครับแล้วก็อาจจะ เน้นในเชิงพื้นฐานนะครับแล้วก็ อาจจะเน้นในเชิงเกี่ยวกับการลงทุนระยะยาวเป็นหลักนะ ระยะสั้นผมเก็งกำไรผมว่ามันยากขึ้นเรื่อยๆแล้วล่ะนะแทบจะเป็นไปได้ยากมากละแต่มีนะวันนี้ผมเห็น YGG นะเด้ง 20 กว่าเปอร์เซ็นต์นะจากที่ลงไปบัตทอมเป็นก้นหลุมนะ แต่ว่าผมเชื่อผมเถอะเราทำแบบเนี้ย มันไม่ค่อยยั่งยืนนะในความคิดผมนะ ถ้าเราลงทุนยาวๆเก็บกินปันผลผมว่ายั่งยืนกว่านะโอเคเดี๋ยวมาดูกันนะครับน้องคนนี้นะครับน้องชื่อวริษานะก็ เป็นกระทู้เก่าแล้วล่ะนะเก็บเงิน10ล้านก่อนอายุ30ตอนนั้นปี2022นะตอนนี้น้องเขาก็น่าจะอายุมากกว่า30ละ นะครับแต่ว่าผมเห็นว่าเขาทำได้แล้วก็ ดูแล้วน่าจะได้แรงบันดาลใจนะครับโดยที่ว่า เงินเก็บเขาเนี่ย9ล้านนะแล้วก็สลากกองทุนรวมโทษที 650,000 นะก็เข้าธีมคล้ายๆผมคือผมก็มีกองทุนรวมนะครับแล้วก็มีหุ้นแล้วก็มีเงินสด แล้วก็มีสลากออมสินแล้วก็มีประกันชีวิตนะครับกรมธรรม์ประกันชีวิต นะก็คือแต่ไม่ต้องมาขายประกันผมนะเพราะว่าผมซื้อไว้แล้วเรียบร้อยนะครับมีบางทีเห็นมีโทรศัพท์มาขายประกันอะไรเงี้ยผมไม่ซื้อแล้วนะเพราะว่าผมจัดการบริหารจัดการไปแล้วนะครับ ก็ตรงเนี้ยมันก็เลยเป็นอะไรที่ผมดูแล้วน่าสนใจนะว่าตอนอายุ30ผมเองแทบไม่มีตังค์เลยนะ แต่ว่าน้องคนเนี้ยเขาสามารถที่จะเก็บเงินได้10ล้านนะ ลองอ่านของเขาดูนะครับเขาบอกว่าเป้าหมายตั้งเมื่อ7ปี นะครับ7 ปีที่ผ่านมาพอผ่านมาถึงสำเร็จ เคยฟัง K-shape ของผมเนาะ K-shape ทางการเงินนะครับ ก็คือคนที่เป็น K-shape ด้านบนเนี่ย ก็จะเป็นแบบนี้แหละ <laughs> คนที่เป็น K-shape ด้านล่างก็หนี้สินก็จะพอกพูนนะ ตอนนี้เป็นจุดที่เราตัดสินใจได้ โดยเฉพาะถ้า คนฟังเป็นอายุน้อยๆนะ สามารถตัดสินใจเลยว่าเราจะเป็น K-shape ด้านบนหรือเป็น K-shape ด้านล่างนะครับ ตัดสินใจไปเลยนะ แล้วก็ดูวิธีว่าเราจะทำยังไง ไปดูในคลิปเก่าๆผมได้นะ ว่าเราจะเป็น K-shape ข้างบนกับ หรือว่าเราอยากจะเป็น K-shape ด้านล่าง เราตัดสินใจทำวันนี้ หรือแม้แต่คนที่ พลาดมาแล้วนะ สามารถที่จะ กลับได้เหมือนอย่างคุณพ่อผมอะเป็น K-shape ด้านบนตอน 60 ตอนนี้ท่าน 80 ก็ 20 ปีนะ เงินไหลเข้าตลอด เงินในบัญชีเพิ่มขึ้นตลอดนะครับยกเว้นว่าอาจจะมีเรื่องค่ารักษาพยาบาลบ้างนะ แต่ส่วนใหญ่แล้วเนี่ยเงินไหลเข้าตลอด เงินในบัญชีเพิ่มขึ้นตลอดเป็น K-shape ด้านบนกว่าจะมาเป็น K-shape ข้างบน K-shape ข้างบนข้างล่างคืออะไรก็ดูคลิปที่มันผ่านมานะ K-shape กว่าจะเป็น K-shape ข้างบนเนี่ยใช้เวลาถึงอายุ 60 แต่มันยังไม่สายไงบางคน 60 70 80 ยังลำบาก นะ อย่าเป็นแบบนั้นเลยนะครับ ตัดสินใจวันนี้เลย นะ ตัดสินใจวันนี้ว่าเราจะเป็น K-shape ข้างบนคือเราจะมีเงินเยอะๆแบบนี้ อาจจะไม่ต้องถึง10 ล้านหรอก ผมว่าไม่เป็นหนี้มีเงินสัก3 ล้าน2 ล้าน3 ล้านล้านนึงหรือว่าเป็นหลักแสนเนี่ยก็ดีมากแล้วนะครับ แต่ถ้าเราเป็นหนี้ตอนแก่เราจะลำบากนะครับอ่ะมาดูว่าน้องเขาทำยังไงเนาะ เขาก็บอกว่าหาแรงบันดาลใจนะ ตอนนั้นกำลังเรียนจบนะครับ แล้วก็ขายพวกโน้ตบุ๊กขายขนม ขายเคสมือถือ ขายกระเป๋ารองเท้านะ คือเป็นขายของออนไลน์แล้วกัน ขายของออนไลน์เนี่ยก็ระวังนะครับ อย่าไป หลงเชื่อพวกมิจฉาชีพนะครับ <laughs> ยุคนี้ยากหน่อยนะ มีมิจฉาชีพ มีพี่มิตรนะครับ แล้วก็เราอย่าไปหลอกใคร นะ ผมเคยเล่าให้ฟังว่ามีคนมาเสนอเงินผม3 ล้าน แต่ว่าผมจะต้องทอนเงินให้เขา500,000เพื่อที่จะได้ออเดอร์3 ล้านเนี่ยโดยที่ตอนนั้นผมทำกิจการอยู่ผมปิดบริษัทไปเลย ผมรู้สึกผมคิดถูกมากเลย เพราะว่าตอนนั้นผมยังไม่มีลูกนะ แต่ผมคิดว่าผมจะสอนลูกไม่ได้ ถ้าผมเป็นคนขี้โกง อย่าไปโกงคนอื่นเขาเลยครับ ถ้าสมมุติว่าเราเป็นคนขี้โกง เราไม่เคารพกฎจราจร เราไม่เคารพ เราเป็นคนขี้โกง เราจะไปด่ารัฐบาลได้ไหม นี่คือคำถาม ถ้าเราเป็นคนขี้โกง เราจะไปด่าใครได้ไหม ไม่ได้นะครับ เพราะว่าตัวเรายังทำไม่ได้ไง แต่ผมเนี่ยมีคนมาเสนอเงิน3 ล้าน ผมไม่เอา ผมปิดบริษัททิ้งไม่ทำเลย อย่างเงี้ยผมสามารถสอนลูกได้ ซึ่งตอนนี้เงินการลงทุนผมมากกว่าเงิน3 ล้านเยอะมาก แต่ตอนนั้นผมไม่มีตังค์นะ เงินเก็บหลักแสนไม่ถึงด้วย เงินเดือนหลักหมื่น มีคนเสนอเงิน3 ล้าน แล้วผมทำธุรกิจไปด้วยไง เพื่อที่อยากจะหาตัวปลดล็อกชีวิต ตัวปลดล็อกชีวิตคืออะไรก็ดูคลิปเก่าๆได้นะ แต่ว่าผมตัดสินใจไม่ทำ ทำให้วันนี้ทุกวันนี้ผมสามารถสอนลูกผมได้ ว่าเราอย่าเป็นคนขี้โกง ถ้าเราจะด่ารัฐบาลเราด่าได้ <laughs> อย่าทุจริตคอร์รัปชัน เราพูดได้เต็มปากเพราะเราไม่ทำไง ใช่ไหมอย่างเงี้ยแต่ถ้าใครทำเนี่ยก็ จะมาพูดมันก็ยากอะเนาะใช่ไหมเนี่ยประมาณเนี้ยนะนี่เขาบอกว่าเขามีพิมพ์รีพายขายทุกอย่างนะเพื่อเป็นแรงบันดาลแต่พิมพ์รีพายก็บางทีผมก็ไม่แน่ใจนะว่า ประมาณนั้นละกันเนาะ พูดมากไม่ดีนะแต่ว่าก็กลายเป็นว่าเขาได้แรงบันดาลใจทำให้เขาขายของ ทำให้เขามีเงินเก็บเยอะมีเงินเก็บเยอะเข้าไปลงทุนในกองทุนรวมโดยภาพรวมประมาณนี้ ซึ่งก็เป็นบวกนะแต่ว่าตอนนี้ผมไม่แน่ใจนะผมมีกองทุนตราสารหนี้เป็นบวก นะแต่ว่ากองทุนที่เป็นกองทุนหุ้น ติดลบ <laughs> ติดลบนะถึงแม้ผมจะติดลบกองทุนหุ้นบางตัวจะติดลบหุ้นบางตัวจะบวก แต่ว่าผมมีเงินปันผลอยู่ได้สบายโดยที่ไม่ต้องทำงานประจำเนี่ยเป็น K-shape ด้านบนตอนอายุ 45 ขึ้นไปนะ ลาออกจากงานตอนอายุ 45 นะครับเป็น K-shape ด้านบนโดยสมบูรณ์แบบนะ ก็อยากให้ทุกคนเป็นแบบนี้นะอันนี้เป็นแรงบันดาลใจ10ล้านแรกนะครับ10ล้านแรกของเรา อาจจะ ไม่มีก็ได้ ในชีวิตแต่ว่า ปลดหนี้ได้ เป็นเรื่องที่สำคัญนะยังไงคนไม่มีหนี้ก็สบายใจกว่าคนที่มีหนี้นะครับ ไม่มีทางเลยที่คน มีหนี้จะสบายใจน้อยกว่าคนไม่มีหนี้นะ ประมาณนี้เนาะก็ขอว่าเป็นแรงบันดาลอันนี้เป็นเคสจริงเกิดขึ้นจริงนะผมก็ขออนุญาตน้องเขาแล้วก็ขออนุญาตปิด ใบหน้าน้องเขานะครับ แต่ว่า เพราะว่าเพื่อป้องกันอะไรบางอย่างนะครับก็ยังไงก็แต่ว่าเป็นเคสนานละก็คือขอเป็นวิทยาทานเพื่อให้แรงบันดาลใจกับทุกคน นะครับเริ่มต้นชีวิตใหม่นะครับตอนนี้เราปลดหนี้กันก่อนเนาะเป็นหลักสำคัญวิธีปลดหนี้ทำยังไงก็ดูในคลิปเก่าๆนะครับเป็น case study ไปนะ ผมก็จะใช้เวลาอุทิศเวลาเนี่ยเพื่อที่จะทำให้ทุกท่านเนี่ย มีชีวิตที่ดีขึ้นนะครับเพราะว่าผมไม่ได้ดูหุ้นละ <laughs> เดี๋ยวนี้ผมดูหุ้นวันละไม่ถึง1ชั่วโมง <laughs> เมื่อก่อนดูทั้งวันเลยนะ พอวางหุ้นลงไปผมรู้สึกเบาสบายมากเลยมันจะเป็นไงก็ช่างเถอะนะตลาดมันจะเป็นจะดีจะร้ายยังไงนะครับขอให้เรามีเงินเก็บเอาไว้ก่อนเนาะเป็นเงินสดๆนะครับโอเคนะครับชื่นชอบกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กันนะครับแล้วก็คอมเมนต์อยากให้ผมทำคลิปอะไรยังไงเกี่ยวกับการบริหารจัดการเงินการทำให้ชีวิตเราดีขึ้น ก็ คอมเมนต์มาได้เลยนะ สนับสนุนกันก็เลี้ยงกาแฟกันนะครับสวัสดีครับ